และนี่ก็เป็นการแสดงเลื่อนลอยทั้งจอแก้ว
หมายเลขสิบ หมายเลขเก้าห้าสิบห้า รอบที่แปดสิบเอ็ดทางหลังแมนบอ แปดสิบเอ็ดทางหลังขั้นกายบอกน้องเด้อไอเดอร์ผู้ใดกายเนาะ
สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนกเขาพาเพลินนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะที่กำลังชมคลิปอยู่ในตอนนี้นะคะ จะพาทุกคนไปกราบนมัสการบุญพระธาตุหลวงนะคะ บุญปางใหญ่ ของสปปลาวนะคะ นครหลวงเวียงจันทร์วันที่เราไปก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็วันที่ เจ็ด เราก็จะไปตักบาตรในช่วงเช้าๆกัน เป็นครั้งแรกนะคะที่เดินทางไป ช่วงงานบุญนมัสการบุญธาตุหลวง ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อน คนที่จะไป งานบุญครั้งนี้เยอะมาก เยอะ เยอะจริงๆ แล้วก็รถติดเป็นทางยาวเลยจากสะพานนะคะที่เรากำลังไป ไม่เคยติดขนาดนี้มาก่อน ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ กว่าจะไปถึงงาน ต้อง แล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกข้างใน ถ้าใครนะคะที่คิดจะไปงานนมัสการบุญธาตุหลวงในปีต่อไปนะคะ ปีหน้าเนาะ ก็คือแนะนำนะคะ ต้องจองที่พัก ใกล้ๆแถว พระธาตุหลวงจะง่ายที่สุดสำหรับการเดินทางเลยนะคะ ภาพนี้ก็อาจจะไม่มีการบรรยายนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่มีการบรรยาย เพราะว่าคนมันเยอะมาก ไม่ ไม่มีเสียงจะพูดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปน้องใหม่ฝากด้วยนะคะ
คนหลายค่ะ งานบุญธาตุหลวงคนก็จะมาซื้อเสื้อบอกเสื้อผ้า เศร้าพัน เสื้อผ้ามือสอง ถ้าผู้ใดคิดสิมาหา ที่พักแถวช่วงตอนนี้กับบ่มีแล้วเด้อเต็มหมด เพราะเมื่อกี้เข้าไปหาแล้วก็บ่มีก็ต้องไปกลับไปนอนเฮือนพี่น้อง ที่แรกว่าสิมาพักอยู่ใกล้ๆแล้วตื่นเช้ามาจะได้ใส่บาตรแต่เช้าๆแต่ว่าตอนนี้บ่มีบ่อนพักละ ที่บ่ได้เตรียมการเพราะว่าคิดว่าเทื่อแรกว่าจะบ่มาพอ คิดปุ๊บปั๊บก็เลยมาเลยมาถ่ายเห็นคนเมือง ของกินค่ะอันนี้ไงไส้อั่วลาว ไส้อั่วลาว แม่ค้างามเนาะ ข้าวหลาม โอ้เราสดๆใหม่ๆ บั้งเท่าใดแม่ค่ะ สามสามสิบห้าพัน สามสิบห้าพัน โอ้คนหลาย นี่ร้านหยังเนี่ยขายข้าวเปียก ส่วนมากแล้วจะเป็นแต่คน อ่าลาวที่จะมาเที่ยวเนาะถ้าคนไทยเพิ่นก็ ก็จะบ่ค่อยนั่นปานใด ทางเข้า โอ้เนี่ยเพิ่นสิเออ มีการตรวจเนาะตรวจก่อน โอ้ผู้หญิงเบื้องซ้ายเขาข้อยจะเข้าไปเนาะเจ้าบ่เข้าวะ ข้อยจะเข้าไปก่อนเด้ ผู้หญิงเบื้องซ้ายเนาะผู้ชายเบื้องขวา
กลางได้เลยเด้อ
แทรกกลางเลยบ่
เข้าใจเด้อแม่เด้อมาเบิ่งนี่ได้เด้อขออนุญาตก่อนเด้อแม่
เจ้า
เข้าใจเด้อ
เจ้าเออ โอ้มีแต่เยาวชนตัวนี้นะมีแต่เยาวชนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการตัวนี้โอ้มีแต่หมู่งามๆแท้
กรุณามาหาแม่ตู้กลุ่มนี้เด้ออยู่ต่อหน้าร้านกาแฟดาวเนาะตัวเพิ่นถ่ายย่านโดนแล้ว
เจ้าจะเสียได้ข่อยขี้คร้านประกาศหาเจ้า เจ้าจะเสียได้ข่อยขี้คร้านประกาศหาเจ้า ก็จะสิประกาศหาญาติพี่น้องถ้าสมมติว่าผู้ใดเสียก็ประกาศหาญาติพี่น้องเนาะ โอ้พูดอะ ไปไป อันนั้นก็สิเป็นลานกิจกรรมก็สิเป็นบ้านลาวบ้านวิถีลาวเนาะ กับ สาวๆสวยๆก็สิ มาเช่าชุดแต่งชุดถ่ายรูปงามๆนี่เช่าชุดแล้วก็ เออ โอ้เขาเจ้ามาเช่าชุดตัวนี้ เช่าชุด เช่าชุดไปถ่ายรูปงามๆ อันนี้สิเป็นร้านขายเนาะ อันนี้สิเป็นร้านเช่า โอ้เซาสุดเฮ็ดผมให้พร้อมบ่นี่ บ่อีหล่ะเพิ่นเฮ็ดผมให้พร้อมบ่
โดย
สุดเท่าไหร่นี่ลูก
เก้าสิบห้า
สุดเท่าไหร่ เท่าไหร่เนาะ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าพันโอ้ย โอ้ยขายงามๆไม่ได้พูงามๆแท้เก้าสิบห้าพันก็ได้ โอ้บ่ล่ะ กินการเซาสุดเนาะเซาสุดไปถ่ายรูปงามๆ เออบุญธาตุหลวงมาเซาสุดงามๆเออสาวๆเออ โอ้มีแต่ผู้งามๆแท้ถ่ายนี่เด้อ ไป พุ่นล่ะ ไป ย่างไปพุ่นนี่ มองนั่นเขาเจ้าให้เซาได้มีเซาวันหนึ่ง โอ้ คันใหญ่บ่นี่ ปะ คันใหญ่บ่เด้อ งามแท้อันนี้แม่ เท่าใดนี่นะ
งาม
อ๋อล้านปลาย
งามเนี่ย
เอองามงาม สามหมื่นบาทหน่วยนั่นสามหมื่น ล้านปลาย โอ้กาน้ำงามแท้ โอ้หนักหนักหนัก งานตึก งานฝีมืองานฝีมือเนาะ งานฝีมืองามแท้ ไป
ว่าจะไปที่หนาวฮ้อนกันเนาะ
โอ้ยย่านแต่หนาว อากาศ ถามว่าอากาศร้อน บ่มีหนาวเด้อ มานี่ย่านแต่ว่าหนาวเนาะหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวเดือนพฤศจิ
มาทอดมาทอดหลวงบ่เคยว่าสิฮ้อนจักเทื่อบ่เคยว่าสิหนาวจักเทื่อ
เป็นร้านขายเครื่อง เงินเครื่องคำ
กระเป๋า
อันนี้เขาเจ้าเสียค่าบริการได้เข้าไป อืมเสียค่านี่สิบพันบ่ซื้อเข้าไป แต่ว่าเขาบ่ทันเข้าไป เครื่องเขาเจ้ามางามแท้ โอ้เครื่องงาม งามเนาะ สวยงามมีแต่เครื่องงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ
ขายบ่ ขายสามหมื่นกว่า ขอกลับเสื้อเลย อันแล้วมันงาม
เครื่องเงินเครื่องเงินเครื่องสำริดบ่ พาชมเครื่องงามๆก่อนเนาะ เป็นเครื่องที่เพิ่นมาขายอยู่ในงานเนาะแต่ว่าเคยมีแล้วหน่วยนี้ เคยมีแล้วหน่วยแบบนี้เนาะ หน่วยแบบนี้ ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่ สี่พันกว่าบาทเนาะ เด้ เขาเข้ามาด้านในแล้วตอนนี้ก็คือว่า อยู่งานบุญนมัสการพระหลวงแต่ว่าถ้าเป็นโซนนี้ต้องเสีย ค่าซื้อปี้เนาะค่าบำรุงเพิ่นสิบพัน เป็นเฮือนโบราณ นี่เขาเจ้าก็ใส่ชุด นี่อยู่วันนี้ก็มีบอนเซา เซาสุดท้ายลูกงาม โอ้นี่ก็ให้บอนเซาคือกัน เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปอยู่เทิงๆเด้ เออเฮือนเซาเฮือนงามๆ เออเนี่ยได้หลังคาเฮือนจังซั่นน่ะ งามๆ อุ้ยเฮือนน่ะงามแท้ เขาเจ้าขายโอ้งามเนาะ
อยากนอน
โอ้
ข้าวจี
ข้าวจี้ ข้าวจี่ลาวนะคะ
บ่แซ่บบ่เงิน
บ่แม่นบ่อิ่มพอดี
กินไปแล้ว
แซ่บบ่เงินเด้อ เงินงามเนาะเงินสั่น เงินสั่นงาม เออ เป็นเฮือนโบราณเนาะ เขาก็จะไปมีหม้องเช่าชุดแล้วก็ไปถ่ายรูปอยู่ข้างบนได้ เช่ากับเพิ่นแล้วก็ไปถ่ายรูปบ้าน โอ้ งาม โอ้ หอมบักส้มเว้ย หม้องนี้บ่แออัดปานใดเนาะ เออ พู้นน่ะพู้นน่ะ หม้องเพิ่นเฮ็ดงามนั่นน่ะ พู้นน่ะ เออ เรือนภู ผูกรัก เรือนผูกรักบ่ โอ้ งามแบบเด้ผู้ชายผู้สาวก็สิมาถ่ายรูปใส่ชุดแต่งชุดงามงามถ่าย เออ บ่ถ่ายเขาเจ้าก็ได้ดอก โอ้อัวเพีย อัวกระเทียมพริกไทยอันไหน เอานี่เนาะ
อันนี้อ้วนยังก่อนนี่ อัวเครื่อง นี่อะไรอ้วกระเทียมพริกไทย
ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรายังจะมีคลิปงานบุญ นมัสการบุญพระธาตุหลวงอีกนะคะ ตอนนี้ก็คือว่า คือคลิปแรกของเรามือใหม่นะคะ น้องใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนกเขาพาเพลินด้วย วันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราจะมีคลิปในช่วงเช้าสำหรับการใส่บาตรงานบุญนมัสการบุญพระธาตุหลวงก่อนนะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นร้านของหลานสาวนะคะ ร้านญาติของตัวเองนะ ที่มาขายงานบุญในช่วงนี้คือขายดีมาก ไม่มีเวลาได้พักเลย คือแบบร้านเยอะแต่คนซื้อก็เยอะเหมือนกัน ฝากติดตามคลิปนี้ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ